สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้าพี่น้องปองปายเนาะ หมาอันโตมื้อวานนี่มันก็มาจอบเบิ่งอีกคือเก่าล่ะจ้า นี่ เป็นช่องสิมันเหลียวเบิ่ง มื้อวานมันเหลียวเบิ่งมันอยากโดดข้าม พ่อใหญ่เลยว่ามันอันมันโดดข้ามมาบ่ได้ดอกว่าซั่น หมากอันไวน์เบอร์รี่ก็กำลังอันสุกเด้อจ้านี่ กำลังแดงแล้ว ละเบิ่งจ้ะ จักหน่อยก็กินได้แล้วจ้าพี่น้อง นี่ นี่ แดงเข้าแล้ว อืม นี่เบิ่งพี่น้อง เป็นส้วมเป็นส้วมอยู่ ก็รดน้ำมันต้นไม้เด้อจ้า รดน้ำต้นไม้ดอกไม้ ไว้ให้พ่อใหญ่เนาะ แล้วก็ดกเอาหญ้าออกจากสวน คันมันขึ้นจั่งซี้ก็ดกออกล่ะจ้ะ ดกออก หมากสตรอเบอรี่ก็เสร็จนกอีกตามเคยล่ะจ้ะ นี่ ซุมนี้ก็กำลังขึ้นใหม่ นกก็มากินไวไวพี่น้อง คันเราอั่นเก็บบ่ทันมันก็กิน นอกจากอั่น หน่วยที่อยู่ในพุ่มมันบ่เหลียวบ่เห็นเนาะ นี่ จั่งซี้ก็เสร็จนกเด้อจ้านี่คันบ่กิน นี่ นี่หน่วยนี่นกบ่เห็นนี่ เก็บมากินได้จ้านี่ นี่ นี่หน่วยหนึ่ง มันสิรอดบ่ อืม หวาน ต้นอันนี้รู้จักแล้วเด้อจ้านี่ว่ามันเรียกว่าหยัง เขาเอิ้นต้นมะยม ต้นบักยมบ้านเขา นี่ รสชาติคันมันสุกมันสิหวานนะจ้านี่ คันมันบ่สุกนี่ปุ๊บเวลาเรากินนี่สิคล้ายๆบักเฟียงบ้านเรา นี่ซิมเบิ่งแล้ว คันหน่วยสุกมันนี่มันสิหวาน อืม ต้นอันนี้ก็สิเป็นนี่ล่ะจ้านี่ อันนี้จะว่าเขาเอิ้นอิหยังดอกนี่ ราสเบอร์รี่บ่ คัน คันบลูเบอร์รี่มันสิเป็นออกสีอั่นดำเนาะ นี่จะว่าต้นอิหยังดอกจ้านี่หวานหวานคันสุกนี่ เบิ่งแหน่พี่น้องเป็นส้วมเป็นส้วมอยู่เบิ่งแหน่พุ่น นี่บักยมบ้านเขานี่ นี่ นี่แม่นเบิดละจ้านี่ จักหน่อยก็ขึ้น หาดกหญ้าอยู่สวนเนาะจ้าเนาะ พ่อใหญ่ว่าสำรวจเบิ่งหญ้าแหน่เด้อทิมมี่ คันมีหญ้าก็ดกออกโลดว่าซั้น เทิงดกเทิงย้านหมาพี่น้องเหลียวเบิ่งหมา มื้อวานมาจอบอยู่นี่ล่ะ นี่ เห่าว่าซั้น ข้าวโพดก็กำลังขึ้นเด้อจ้านี่เบิ่ง พ่อใหญ่หว่านข้าวโพดไว้ พ่อใหญ่ก็เลยว่าข้าวโพดอันนี้มันเป็นพันธุ์กินบ่ได้ดอก ที่มันเป็นพันธุ์สวยงามว่าซั้น มันก็สิสูง บ่ บ่ บ่สูงคักเด้อจ้านี่ สิอยู่หว่างประมาณขาเข่าเรานี่ล่ะ แล้วมันก็สิค่อยค่อยตาย แต่ว่าพันธุ์อิหยัง พันธุ์กินบ่ได้ พันธุ์อั่นมีแต่ดอก บ่มีหน่วยบัดนี้แหม <laughs> บ่มีฝักบัดนี้แหม เออ โอ้ มื้อนี้อากาศดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ อากาศดีบักคักเลยจ้ะมื้อนี้ นี่เบิ่งดอกไม้ อากาศดีบักคักเลยมื้อนี้เนาะ ตากผ้าก็ใกล้สิแห้งแล้ว ลมถ่อคักหลายก็ตากผ้านี่แห้งไวคักอยู่ดอกจ้า พวกเสื้อผ้าหน้าแพรนี่ เพราะว่าลมมันพัดแรงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมานั่งเล่นหลังบ้าน ทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า นั่งกินกาแฟอยู่หลังบ้าน ตากผ้า เที่ยวจอบเบิ่งหมาอั่นข้างบ้านนี่ล่ะจ้านี่ มันเที่ยวแล่นมาเหลียวเบิ่ง มัน มันก็สิอยากเล่นนำล่ะ แต่หั้นบ่กล้า ย้านมันกัด อ้าว คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า